สวัสดีครับ ผมตัวจากทีมติดตั้งนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานในเมนูประวัติงานซ่อมนะครับ ก็ในเมนูประวัติงานซ่อมนะครับ เราสามารถดูประวัติงานซ่อมได้นะครับ โดยค้นหาจากวันที่แจ้งซ่อมนะครับ หรือว่าวันที่ช่างปิดงาน วันที่ถูกปฏิเสธ หรือวันที่เบิกอะไหล่นะครับ แต่โดยปกติเราจะค้นหาจากวันที่แจ้งซ่อมนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกช่วงวันที่เราต้องการนะครับ ว่าเราต้องการดูประวัติงานซ่อมตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราสามารถฟิลเตอร์ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามเครื่องจักรนะครับ ตามแผนก ตามสถานที่ตั้ง ตามช่าง ตามประเภทใบงาน ตามความเร่งด่วน หรือตามสถานะใบแจ้งซ่อมนะครับ แต่ถ้าเราจะดูทั้งหมดเลย เราก็ไม่ต้องฟิลเตอร์นะครับ แค่เลือก แค่เลือกช่วงวันแล้วก็กดค้นหานะครับ มันก็จะโชว์ข้อมูลนะครับ ทั้งหมดตามช่วงวันที่เราค้นหา อ่า เราก็จะเห็นนะครับว่ามันก็จะมีรายละเอียดนะครับ มากมายเลยนะครับ ดูได้ว่างานอยู่สถานะไหนนะครับ วันที่แจ้งนะครับ ใครเป็นคนแจ้ง เครื่องอะไรพวกนี้ครับ รายละเอียดพวกนี้สามารถดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ต้องการดูคอลัมน์ไหนนะครับ เราสามารถตั้งค่าคอลัมน์ได้ตรงนี้นะครับ เราก็แค่ติ๊กออก อย่างสมมุติเดี๋ยวผมจะติ๊กออกให้หมดก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราต้องการดูอันไหนเนี่ย เราก็เลือกเฉพาะหัวข้อที่เราต้องการจะดูก็ได้ ผมจะดูใบแจ้งซ่อมนะครับ รหัส คิว อาร์ ชื่อเครื่องจักร สถานที่แผนกของเครื่องนะครับ ดู action นะครับ ดูชื่อผู้แจ้ง สมมติ ผมจะดูประมาณนี้นะครับ ผมจะเอาสถานะมาอยู่ข้างๆ ใบแจ้งซ่อม ผมก็สามารถลากแล้วก็เลื่อนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ เราก็จะเห็นเฉพาะคอลัมน์ที่เราเลือกมานะครับ แล้วเราก็สามารถกดปริ้นออกมาได้นะครับ กดดาวน์โหลดออกมาได้ หรือว่าถ้าเรามันเยอะๆเนี่ย เราสามารถโชว์ได้สูงสุดหน้าละ ห้าร้อย แถวนะครับ อ่า ก็กดเข้าไปดูใบแจ้งซ่อมนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดใบแจ้งงานซ่อมนะครับ เอาไว้ดูประวัตินะครับ ใบแจ้งซ่อมนี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่มีการเปิด มีการแจ้งซ่อมเลยนะครับ มันก็จะสามารถดูใบประวัติได้เลย ส่วนข้อมูลในแต่ละส่วนเนี่ย จะมีหรือไม่มีนะครับ มันขึ้นอยู่กับสถานะของใบแจ้งซ่อมใบนั้นนะครับ อืม ประมาณนี้ครับ สำหรับเมนูประวัติงานซ่อม ขอบคุณครับ